ไม่ถูกว่ะ
เป้าหมายคือทำอะไร เป้าหมายพี่ทำอะไรครับ
ช่างหมอให้ทำนะ <laughs> ช่างหมอให้ถอด
<laughs> หรือทำความสะอาดนะครับหรือทำความสะอาด เราก็รื้อเองได้ทำเองได้ ดูสภาพ คันนี้30 ปี พอเราจบมาเราก็ต้องทำเองนะครับ จบมาเพียงงานโรงงาน สอมบำรุงกับซ้ำนั่นแหละ ใส่วิชาให้เป็นประโยชน์ได้จังหน่อย
ได้ไหมเนี่ย
หลุดได้ไรหลุดมันหลุดมันหลุด หลุด เสียบตัวนี้หลุดหลุดหลุดออก
ไม่รู้ก็ออกเดี๋ยวเราถอดดีก่อนเลย
มันหลุด
ไม่ออก ไม่ออกวะ เขารูดไม่ออกเลย
เดี๋ยวลือเสียติดไทยเบิ่งไหมนะครับ เมมผมสิเต็ม ลือก่อนทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวดูรอตอนจบประกอบทีเดียวเลย